คุยกันท่าใหม่ Side to Side Squat Jump นะครับอ่ะก็คือ ท่าในคลิปนี้นะครับก็เป็นท่าท่าใหม่นะครับเพิ่มมาเป็นโปรแกรมการฝึกขาของน้องเขานะครับ ก็จากก็คือที่ฝึกมาสามเดือนแล้วนะครับน้องเขาฝึกผมดีไซน์โปรแกรมให้ก็มีสี่ท่าท่าละสี่เซตนะครับรวมก็เป็นสิบหกเซตนะครับซึ่งก็คือเมื่อผมประเมินแล้วว่าน้องแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับอ่ะ แล้วก็ ผมก็เพิ่มท่าให้นะครับเป็นเป็นท่าที่เป็นอีกท่าหนึ่งก็รวมเป็นห้าท่านะครับซึ่ง ทุกครั้งนะครับก็คือท่านี้ก็คือชื่อท่าว่า Side to Side Squat Jump ก็คือเหมือนกับการท่า Squat เหมือนกันเหมือนหมดทุกอย่างเลยครับอิริยาบถนะครับเพียงแต่เรากระโดดไปด้านข้างนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันเนี้ยก็คือซ้ายกระโดดซ้ายอ่ะแล้วก็ขวาหรือคุณจะกระโดดขวาหรือซ้ายได้หมดนะครับ แล้วก็กระโดดไปกระโดดกลับนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับซึ่งก็ผมก็เพิ่มท่านี้นะครับเป็นทั้งหมดอีกท่านึงก็เป็นห้าท่านะครับก็ท่าละสี่เซตนะครับรวมการฝึกณปัจจุบันการฝึกขาของน้องเขาก็ทั้งหมดนะครับ สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบเซตนะครับอ่ะท่าละสี่เซตห้าท่าก็ยี่สิบเซตนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันเลยนะครับซึ่งก็คือในอดีตนะครับสามเดือนที่ผ่านมาน้องเขานะครับการฝึกขาท่า squat jump นะครับ maximum เขาก็คือได้ประมาณยี่สิบครั้งนะครับจึงเป้าหมายหลักมันจะ up ให้ได้สามสิบครั้งนะครับเป้าหมายหลักมันมันทำได้นะครับซึ่งก็ แล้วก็เมื่อเราก็คือเพิ่มท่าไปนะครับท่าเป็นท่า Side to Side Squat Jump เราจะเปิดเป็นท่าแรกนะครับซึ่งก็ ก็คือผมนับดูนะครับ maximum เขาก็ได้นะครับทั้งหมดซ้ายขวานับเป็นหนึ่งรวมกันทั้งหมดก็เจ็ดครั้งเจ็ดคูณสองก็เป็นสิบสี่ครั้งนะครับซึ่งถามว่าเอาแล้วทำไมนะครับเนี่ยครับกระโดดด้านข้างมันจะมีความยากกว่ามันจะได้น้อยกว่าท่า squat ผมจะบอกว่ามันก็คือท่า squat อะเราเคยชินแล้วเราฝึกจนกล้ามเนื้อเรานะครับ ก็คือทนทานฝึกจนแน่นแล้วนะครับแต่เมื่อเราเปลี่ยนอิริยาบถท่าใหม่ปุ๊บอ่ะเป็นจากกระโดดตรงๆเป็นกระโดดสไลด์ไปด้านข้างนะครับ มันก็จะมีความยากกว่าเพราะว่ากล้ามเนื้อก็คือมัดที่ไม่เคยถูกใช้งาน มันเมื่อมันถูกใช้งานขึ้นมันก็ทำให้นะครับ มันจะมีความยากกว่าเดิมอ่านี่มันเป็นเรื่อง basic ง่ายๆก็คือจากอดีตนะครับน้องฝึกท่า squat jump ได้ยี่สิบเมื่อน้องฝึกท่า Side to Side Squat Jump อ่ะ น้องจะได้สิบสี่เห็นไหม มันจะลดลงมาประมาณเจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะมันเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเป็นท่าใหม่ที่เราไม่คุ้นชินนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันเลยนะครับว่าก็คือ จาก สัปดาห์ก่อนๆหน้านั้นน้องเขาได้ทั้งหมดก็ สิบสี่ครั้งอ่ะก็ได้ได้เจ็ดครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเรามาวิเคราะห์กันสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็เรามาดูรายละเอียดการพักอะไรของน้องกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งมันจะต้องให้ perfect และสมบูรณ์แบบ ให้เป็นเป็นทีละท่าท่าไปนะครับถ้าการที่คุณนะครับฝึก ไม่ perfect ไม่สมบูรณ์แบบนะครับท่านะครับ ฝึกยังไม่แน่นเลย แล้วคุณไปฝึกท่าใหม่นะครับทำให้ท่านี้นะครับ การฝึกยังไม่มีคุณภาพเลย เหมือนก็คือคุณจับปลาหลายมือในเมื่อคุณจับปลาหลายมือ อันนี้ก็ยังไม่ perfect ยังไม่สมบูรณ์เลยไปเอาสิ่งใหม่ได้ มันทำให้คุณเสียเวลานะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันแล้วนะครับว่าก็คือการฝึกของน้องเขาเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่ม return ไปเริ่มก็คือคลิปเริ่มต้นกันเลยนะครับ ซึ่งกระโดดซ้ายขวานับเป็นหนึ่งเราเราไปเริ่มเลยหนึ่งครั้งนะครับ กระโดดอ่าด้านข้างกระโดดกลับสองครั้งนะครับสามครั้งนะครับ ไปกลับสี่ครั้งนะครับ ไปกลับห้านะครับ ไปกลับหกนะครับ ไปกลับนะครับเจ็ดนะครับอ่าครั้งที่แปดได้ไหมอ่าไม่ได้แล้วนะครับก็ได้เท่าเดิมนะครับเจ็ดที่ครึ่งก็ได้ยังได้เจ็ดนะครับ ซึ่งก็ก็คือสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็ยังได้เจ็ดเท่าเดิมนะครับ ซึ่งสัปดาห์ต่อไปนะครับ คือครั้งที่แปดต้องสู้แบบขาดใจอะต้องให้ได้อะครับ ก็ต้องสู้ให้ได้นะครับ ก็คือถ้าจำนวนครั้งเราได้มากกว่าเดิม แสดงว่าแค่นั้นแหละ เราพัฒนาขึ้นกว่าเดิม กล้ามเนื้อเรามีขนาดเพิ่มขึ้นกว่าเดิม แค่นั้น นี่ก็คือหลักการง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเรายังทำอะไรเท่าเดิม มันก็มันก็ไม่เปลี่ยนนะ มันก็อยู่ที่เดิมนะครับ ซึ่งนี่คือข้อดีของการมี guideline สัปดาห์หน้านะครับ น้องจะต้องนะครับ สู้ให้ขาดใจครั้งที่เจ็ดต้องเอาให้ได้นะครับ ให้ได้เจ็ดครั้งนะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้ผมดูนะครับ ก็คือการพักของน้องเขาที่ผมไล่ดูวิดีโอมาแล้วนะครับ ก็คือน้องเขาพักอยู่ประมาณหนึ่งนาทีนิดๆนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าสำหรับท่าแรกคุณภาพในการฝึกมันจะต้อง perfect มากๆนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าก็คือมันน้อยไป เต็มที่ก็ไม่เกินสองนาทีหนึ่งนาทีครึ่งสองนาทีได้นะ แต่หนึ่งนาทีมันยังไม่ได้ เพราะว่าก็คือกล้ามเนื้อ ก็คือกล้ามเนื้อมัดเนี่ยท่าใหม่เนี่ยนะครับ มันไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ดังนั้นก็คือมันจะต้องพักให้นานกว่าเดิมนิดนึง อย่างเช่นก็คือท่า squat jump นะครับ นี่เราไปเลยนะ เราไม่นับนะครับอัดให้หมดแรงนะครับ น้องเขาพักหนึ่งนาที ถ้า squat jump เราฝึกจนเคยชินแล้วไงเราก็อาจจะพักหนึ่งนาทีได้ แต่ท่าใหม่ๆนะครับ ที่เราก็คือก็คือเริ่มฝึกใหม่เนี่ย มันจะมันมันจะคือจะพักให้สั้นเหมือนท่าที่เราฝึกมาจนชำนาญไม่ได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ควรจะปรับนะครับหนึ่งฟังนะครับ ก็สัปดาห์หน้าอ่าน้องจะต้องสู้กับมันให้ขาดใจให้ได้แปดครั้งนะครับ Side to Side Squat Jump ในเซตแรกสู้ให้ได้นะครับ ให้ได้แปดครั้งเพราะว่าเป้าหมายเรานะครับ ก็คือ standard เราจะต้อง standard ของผมนะต้องสิบครั้งอ่าต้องสิบครั้งนะครับ แล้วก็สองนะครับ ก็คือให้พักอย่างน้อยก็สักหนึ่งนาทีครึ่งหรือสองนาทีนะครับ พักหนึ่งนาทีมันน้อยไปมันยังฟื้นตัวไม่ทัน เพราะมันเป็นท่าใหม่นะกล้ามเนื้อเราไม่เคยถูกใช้งานครับ นี่ก็คือสองข้อหลักๆนะครับ สัปดาห์ต่อไปนะครับ ที่น้องจะต้องปรับนะครับในการฝึกขานะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปดูท่าต่อๆไปกันเลยนะครับ นี่ก็คือผมสรุปให้เป็นท่าท่ามันจะต้อง perfect และสมบูรณ์แบบทีละท่าท่านะครับ Side to Side Squat Jump นะครับ